มาครับไฮบริดเข้าใหม่ครับนะนี่คือ NEW ALTIS ครับนั้น 1.8 ไฮบริดตัว Entry ครับราคาโคตรถูกนะ 1.8 HYBIRD ENTRY ครับคันนี้ปี 2020 ด้านในโทนดำแล้วเรียบร้อยนะครับนะสวยๆ เลขไมล์110,000ครับกับราคาอยู่ที่ 549,000 ครับนะฟรีดาวน์ผ่อน 9,200 ครับตลอดอายุสัญญา 84 งวด ใครอยากได้คันนี้สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านคนอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับสวยๆหนึ่งคันส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีตัวอัลติสครับนะเป็นตัว New นะครับนั้น 1.8 ไฮบริดครับนะสีเดิมรอบคันครับนะสีขาวมุกตัวนี้เลยครับเป็นตัว Entry ครับนะปี 2020 นะครับย้ำอีกทีปี 2020 ครับไม่ใช่ 19.20 นะปี 20 เลยนะครับคันนี้เลขไมล์110,000ครับแล้วก็ราคาโคตรถูกครับนะ 549,000 ครับนะไฮบริดตัวเริ่มต้นใครอยากได้ครับรีบติดต่อหาผมเลยสีขาวมีคันเดียวครับสวยๆ1คันส่วนลูกค้าที่ต่างจังหวัดเหมือนกับที่ผมบอกต้นคลิปเลยครับนะสามารถซื้อได้ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยครับเหนือออกตกใต้ผมจัดหมดนะครับผมให้ไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยนะครับส่วนผลอนุมัติผ่านแล้วถ้าอยากมารับรถเองครับนะเอาอย่างนี้แล้วกันนะผมให้ตั๋วเครื่องบินครับ มารับรถด้วยตัวเองก็ได้นะครับนะสีสวย1คันเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคันนี้เดิมๆยังไงครับคันนี้สภาพแรกเข้าแน่นอนนะครับสวยๆ1คันครับนะโอ้โหนะเพิ่งเข้ามาครับนะรถปลดระวางจากหน่วยงานครับนะซูมิโตโม่นะครับนะก็ถือว่าสวยถือว่าดีครับคันนี้เป็นตัวไฮบริดแล้วเรียบร้อยนะด้านหน้าบอกเลยว่าไม่มีชนหนักแน่นอนสภาพของโคมไฟครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ตัว Daytime LED 2 ดวงเรียงกันสวยๆครับด้านในเป็นสีฟ้าบ่งบอกว่านี่คือตัวไฮบริดนะครับก็สภาพเนื้อผิวบอกเลยว่ารอยหินกระเด็นแทบไม่มีนะครับสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมแบบนี้พร้อมกับป้ายทะเบียนสวยๆเลยครับ4896นะครับใครไวกว่าได้ก่อนนะบอกเลยว่าช่องนี้อัปเดตเร็วสุดแล้วครับแล้วก็โคมไฟอีกฝั่งหนึ่งก็ถือว่าสวยครับเก็บระหว่างตัวกันชนครับแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอ้าแน่นอนนี่คือรถสภาพเกรด A ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำล้อแม็กครับนะสีสวยนะครับนะเป็นแม็กอัลลอยจากโรงงานแล้วเรียบร้อยพร้อมกับยางดันลอปครับปี 2022นะเอาไปใช้งานยาวๆเนาะก็เป็นยางยี่ห้อดียี่ห้อหนึ่งเลยครับนะเป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วเรียบร้อยเหมือนกันด้านข้างครับได้เขียนคำว่าไฮบริดครับ นะสีสวยกระจกภาพไฟฟ้าแบบออโต้นะครับแล้วก็มือจับเป็นโครเมียมนะครับ นะด้วยความหรูหราของเขาครับนะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารอยู่แล้วนะครับใครอยากได้คันนี้รีบติดต่อมาเลยแล้วก็ด้านในได้เป็นโทนสีดำแล้วเรียบร้อยนะผมขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ มา นี่ครับนะด้านในนะครับนะเป็นเบาะโทนดำแบบนี้เลยเพราะว่าเขาเป็นรถปี 2020 แล้วนะครับบอกเลยว่าผ่อนแค่ 9,200 ครับตลอดอายุสัญญา 84 งวดนะครับ ใครเครดิตดีนะบอกเลยว่าเครดิตเกินปีครับผ่อนดีผ่อนตรงนะฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับเดินมาผมนะครับนะ2อาชีพครับพนักงานบริษัทแล้วก็ในส่วนของ ข้าราชการนะทำงานเกินปีมีเครดิตเกินปีผ่อนดีผ่อนตรงครับนะเกินปีนะครับ ส่งมาหาผมเลยนะรับรถภายใน2ชั่วโมงได้นะครับก็ถือว่าสวยนะด้านในก็แบบนี้เลยนะเบาะสีดำอย่างนี้ครับไล่ตะเข็บสีขาวพร้อมกับแอร์ด้านหลังครับนะครบๆจบๆครับสภาพหลังคาด้านบนครับรอยยันมหาอุดแทบไม่มีนะแดชบอร์ดนี่ครับโทนดำหมดเลยนะให้ความหรูหรายิ่งขึ้นแน่นอนนะครับและที่สำคัญตรงนี้เป็น soft touch ครับแล้วก็ในส่วนของตัวคานนะครับคาน B นะครับหัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้ว นะครับครบๆจบๆนะกระดูกงูเป็นยังไงนะสภาพแรกเข้าขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกันนะครับนี่ครับนะสีเดียวกันกับตัวรถครับจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบปกตินะครับใครอยากได้ก็แค่ติดต่อมานะครับนะแค่ติดต่อมาได้เลยนะครับด้านหลังก็สวยๆเนียนๆแบบนี้ครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้ว2ตำแหน่งครับถือว่าครบจบนะในรถคันนี้เลยนะครับและที่สำคัญครับกันชนด้านหลังแล้วก็ตัวรถนะครับไม่มีอานะครับสีเดียวรอบคันครับคันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีมาแน่นอนนะครับครบๆจบๆไม่มีหมองแน่นอนนะครับซื้อไปคุ้มแน่นอนนะพร้อมกับกุญแจครับนะ Smart Keyless Entry นะครับนะของ Toyota ครับทำออกแบบมาดีนะครับเป็นทรงเดียวกับ Camry เลยนะครับ เปิดฝาท้ายจากรีโมทได้นะครับนะขออนุญาตครับ นี่นะสามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็ดันขึ้นนะครับ ด้านหลังก็ถือว่าสวยครับนะถือว่าสวยครับนะสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลย 4-5 ใบนะครับแล้วก็พื้นที่เหลือๆด้วยและที่สำคัญครับนะขออนุญาตเปิดด้านหลังครับ นี่นะล้ออะไรมีให้ครบครับอุปกรณ์ถอดล้อชุดแม่แรงมีให้ครบครับโครงสร้างต่างๆนะอยู่ครบปกติครับขออนุญาตเปิดครับอึ๊บ อึ๊บนะนี่ครับ นี่นะสีสวยแบบนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับนะใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ถือว่าครบจบนะซีลทางมะพร้าวอยู่ครบปกติครับ แล้วก็สภาพของภายในนะครับนี่ซีลทางมะพร้าวอยู่ครบปกติครับ ตัวขายึดครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะครับนะใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่สำคัญเนาะ นี่ครับ หัวน็อตนี่คมกริบเหมือนกันครับหัวน็อตคมกริบเหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายและขวา นะครับนะทั้งซ้ายและขวานะครับไม่เคยแบบว่าผ่านการทำสีมาแน่นอนนะครับ ดูง่ายๆครับนะดูง่ายๆมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดครับ ดูง่ายๆมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดแน่นอนนะครับถ้าใหม่กลิกมากนะครับนะ มีการทำมาแน่นอนนะมีการทำมาแน่นอนนะครับใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้ภายในโครงสร้างครับการตีโป่งจากโรงงานอยู่ครบปกติ เหมือนเดิมนะครับ นี่นะรถเดิมๆเขาจะเป็นอย่างนี้ครับนะสันเหลี่ยมด้านข้างฝั่งขวานะครับ ไม่มีชนหนักคมๆแบบนี้ครับนะรอยลักยิ้มแทบไม่มีเนาะแล้วก็ที่สำคัญครับนี่นะด้านในซุ้มล้อครับ นี่ตัวกำมะหยี่อยู่ครบครับกำมะหยี่มีหน้าที่ทำอะไรครับลดเสียงเข้าห้องผู้โดยสารครับหัวน็อตตัวโช้คกิบๆอย่างนี้และที่สำคัญล้อแม็กสวยๆทั้ง4ล้อ นะครับล้อแม็กสวยๆทั้ง4ล้อนะครับนะใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับคันนี้ถ้าผมได้ขัดได้เคลือบนะ บอกเลยว่าสภาพป้ายแดงแน่นอนนะครับนะ สีขาวมันอาจจะหมองอาจจะเหลืองนิดนึงนะ แต่ถ้าผมได้ขัดเคลือบครับนะป้ายแดงเลยแหละนะครับนะป้ายแดงเลยนะครับแดชบอร์ดสีสวยนะเป็นทรงสีดำสีดำเป็น no black แบบนี้ครับ ให้ความหรูหรายิ่งขึ้น นะครับใครไวกว่าได้ก่อนนะสำหรับคันนี้ครับพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยครับเบาะคู่หน้า ปรับไฟฟ้านะครับมีมาให้ครับครบๆจบๆนะพร้อมกับไล่ตะเข็บสี ขาวแบบนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าด้านในให้ดูแล้วกันครับว่าตัว Entry มีอะไรให้มั่งนะแต่ผมว่าตัว Entry นี่ก็เหมาะแล้วแหละนะสำหรับคนที่อยากได้ไฮบริดเนาะเลขไมล์เขาก็ไม่ได้สูงมากนะอยู่กลางๆครับนะแสนแสนหมื่นเนาะตัวนี้ก็เป็นในชุดของที่เป็นโฮเบรกมือไฟฟ้านะมีให้ครบครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้ว2ตำแหน่งด้านหลังครับโหมด EV นะกันล้อฟรีตัว Drive Mode ครับก็มีมาให้แล้วเหมือนกันเนาะที่สำคัญหน้าจอยกลอยก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้พวงมาลัยสวยๆครับนะแจ่มๆนะครับ นี่เลยนะโหมดต่างๆครับนะขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันนะครับ มา ตรงนี้ก็เหยียบเบรกครับนะกด Push Start ครับ ก็ทำงานแล้วเรียบร้อยเนาะก็เครื่องยนต์ก็ยังไม่ได้ทำงานเนาะเพราะว่าเขาเป็นตัวไฮบริดครับ เลขไมล์ครับนะขออนุญาตลดแอร์แป๊บหนึ่งนะ แอร์แรงไปหน่อยนะครับ เลขไมล์ครับนะแสดงอยู่ที่ 118,669 กิโลเมตรนะครับนะก็ น้ำมันเต็มถังนะคันนี้น้ำมันเต็มถังก็มีบ่งบอกว่าเหลือ 732 กิโลเมตรนะครับที่จะวิ่งต่อได้นะครับก็ตามปกติธรรมดาจะวิ่งได้แค่ 400 นะถ้าเต็มถังนะครับ 300 400 อันนี้ก็บวกไฮบริดไปแล้วเรียบร้อยครับนะก็วิ่งโอ้โหนะน่าจะไป ผมอยู่กรุงเทพนะน่าจะไปอุดรหนองคายได้เลยนะครับนะหรือไปเชียงใหม่เชียงรายได้เลยนะครับครบจบเลยนะครับประหยัดมากนะครับสำหรับตัวไฮบริดตัวนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญครับแดชบอร์ดตรงนี้เป็นหุ้มหนังนะครับเป็น soft touch ครับเป็น soft touch นะครับ soft touch ทั้งหมดเลยนะครับนะ soft ทั้งหมดเลยก็สะอาดสะอ้านครับรอยวางพระรอยจับอุปกรณ์โทรศัพท์แทบไม่มีเนาะแล้วก็เครื่องเสียงครับอาจจะเป็นรอยมือรอยมันๆนิดนึงนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกันนะครับด้านบนครับไฟสว่างครับพร้อมกับนี่ครับรอยยันมหาอุดแทบไม่มีนะ นี่กระจกมีมาให้เปิดปุ๊บไฟติดปั๊บปิดปุ๊บไฟติดปุ๊บ <laughs> ไม่ใช่นะ นี่ครับนะ สวยๆเหมือน Fortuner เลยนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าทำงานครับหลังจากใส่เกียร์ P แล้วเรียบร้อยนะที่วางแก้วมีมาให้ครับด้านในครับมีช่อง USB นะ 2.1 แอมป์ถือว่าเร็วนะครับและที่สำคัญครับ DC 2 โวลต์นะ120 วัตต์ถือว่าเร็วนะครับ ตัวนี้นะคู่มือมีให้ครบเอกสารครบครับนะสามารถเอาเข้าศูนย์ได้ปกติเลยนะครับ ถือว่าครบถือว่าจบนะต้องคันนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันครับ ครับก็ในส่วนของตัว อัลติสนะครับนะเครื่องยนต์ของเขาบอกเลยว่าใหม่กริบครับนะก็เป็นเครื่องยนต์ครับบวกกับชุดไฮบริดนะครับนะไฮบริดก็อยู่ตรงนี้นะครับก็ถือว่าออกแบบมาดีนะเสถียรสุดแล้วครับนะสำหรับตัว Honda นะครับเอ้ยไม่ใช่ Honda Toyota นะครับนะพูดผิดไปหน่อยนะครับสำหรับ Toyota นะครับนะก็เป็นตัวที่เสถียรที่สุดแล้วครับนะสำหรับตัวไฮบริดที่ทำขึ้นมานะครับ4สูบ16 วาล์ว 1.8 ลิตรครับบอกเลยว่าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนนะรอยน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีนะครับคานข้างคานหน้าหม้อน้ำครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับหัวน็อตนี่บอกเลยว่ากิบกิบ นะหัวน็อตนี่กิบกิบครับนะ ด้านข้างครับนะสวยๆฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนะนี่ครับตีตาโตโยต้ามานะครับนะสันเหลี่ยมคมๆครบๆจบๆครับ นะครับอาจจะดำหน่อยแต่ผมมีน้ำยานะครับบอกเลยว่าขาวจั๊วะแน่นอน นะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีไม่มีฉีกขาดแน่นอนเนาะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าโอเคที่สุดแล้วครับนะสุดท้ายนี้ครับนะก่อนจะจากลากันครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้ครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ